สวัสดีนักอ่านที่น่ารักทุกคนจ้า การัญญาเนี่ยกลับมาสานต่อความสนุกและความคลั่งรักของพระเอกและนางเอกจากเรื่องนี้เลยจ้ะพ่ายรักคุณบอดี้การ์ดผลงานสุดสนุกจากคุณนักเขียน Cutebaby หลังจากที่การัญญาได้รีวิวไปเมื่อครั้งที่แล้ว ขุนเขากับโรสเนี่ยได้มาปะทะกันกับกลุ่มของเสี่ยเดชาหลังจากที่กลับมาจากซื้อของต่างๆ เสี่ยเดชาเนี่ยตั้งใจที่จะจัดการขุนเขาให้สิ้นชื่อและพาตัวของโรสนั้นไปสนองความต้องการของตัวเองให้ได้ มันก็เลยเกิดการต่อสู้กันกลางท้องทะเล แต่ด้วยฝีมือของขุนเขาทำให้เขานั้นตอบโต้เสี่ยเดชาจนเสี่ยนั้นได้รับบาดเจ็บจนต้องล่าถอยออกไปก่อน นั่นจึงทำให้ขุนเขาและโรสเนี่ยต้องมาหลบภัยอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่ง เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีพวกของเสี่ยเดชานั้นคอยดักทำร้ายพวกเขาต่อ และที่นี่นี่เองมันก็ทำให้ความสัมพันธ์รักของนายหัวและนายหญิงแห่งเกาะไข่มุกนั้น ขยับจังหวะแนบแน่นและเต็มไปด้วยความรุ่มร้อน ยากที่สองร่างกายของทั้งสองคนจะห้ามกับความต้องการของหัวใจตนเองไหว ขุนเขานั้นไม่ได้ต้องการเพียงแค่ครอบครองร่างกายของโรสแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น แต่เขาเนี่ยยังต้องการเป็นเจ้าของความรักจากโรสอีกด้วย เขาเนี่ยแน่ใจว่าโรสจะเป็นเพียงนายหญิงของเกาะไข่มุกแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาต้องจัดการไอ้เสี่ยบ้าตัณหานี้ให้พ้นทางไปเสียก่อน และเพราะเสี่ยเดชาเนี่ยต้องได้รับบาดเจ็บที่มีต้นเหตุมาจากขุนเขา มันก็ยิ่งทำให้เสี่ยเดชาคนนี้เนี่ยยิ่งคับแค้นใจมากขึ้น พวกมันเตรียมตัวที่จะมาบุกถึงเกาะไข่มุกถิ่นของขุนเขาอีกครั้ง แต่งานนี้เนี่ยมันคงไม่หมู่นักหรอก เมื่อขุนเขาเนี่ยพร้อมรับมือกับทุกสิ่งที่จะมาพรากคนรักของเขาไปอยู่แล้ว พบกับเรื่องราวความรักสุดเข้มข้น แอคชั่นสุดสนุก อ่านกันต่อเรื่องนี้ได้ที่แอป readAwrite Tunwalai และยังสามารถอุดหนุนอีบุ๊กเรื่องนี้ได้ที่ MEB ราคาเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทเท่านั้นจ้า เรื่องนี้นะการัญญาบอกเลยว่าเป็นนิยายที่สนุกทุกตอนจริงๆทุกคน คุณนักเขียนนั้นดำเนินเรื่องได้สนุกไม่ยืด แถมยังมีคอนฟ lict มีเหตุการณ์ให้ต้องได้ลุ้นอยู่ตลอดเวลา ฉากรักเนี่ยก็มีมวลของความเซ็กซี่เล็กๆ แต่ก็เต็มไปด้วยความดุเด็ด อ่านแล้วก็ให้ความรู้สึกจั๊กจี้แปลกๆ ความสัมพันธ์ของตัวละครเนี่ยก็ทำออกมาได้อย่างน่ารักมากๆ ไม่น้อยไปไม่มากไป มันกลมกล่อมและทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยดูอ่านง่าย การนำฉากแอคชั่นเนี่ยมาเสริมให้เนื้อเรื่องดูแข็งแรง แล้วก็ทำออกมาได้กลมกล่อม ขับเน้นให้ปมในเรื่องเนี่ยดูน่าติดตามและเอาใจช่วยไปกับตัวละครในเรื่อง ตัวละครสมทบต่างๆ ถือว่ามีเข้ามาเพื่อสร้างสีสันได้ไม่น้อยเลยทีเดียวทุกคน บอกเลยว่านิยายเรื่องนี้เนี่ยเป็นนิยายที่น่าติดตามและไม่ควรพลาดมากๆเลยจ้า สุดท้ายนี้หากนักอ่านท่านไหนชื่นชอบคลิปรีวิวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามการัญญะไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า